กราบสวัสดีครับ พบกับผม ทีวีเกมนะครับ เซิร์ฟที่คุณเห็นอยู่ ชื่อเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่มันเหมือนเซิร์ฟก่อนหน้านี้นะครับ มันจะเป็น A33934 เพราะเขาสร้างอย่างนี้นะครับ ก็ไม่สร้างมันเป็น map แค่นั้นนะ เราจะมาตะลุยอย่างเหี้ยๆกันนะครับ ขอ พักแป๊บ มากันต่อแล้วนะครับ เซิร์ฟนี้ น่าจะไม่มีคนเล่นครับ ดูจากสภาพแล้วครับ โอ้โหเพิ่งได้ชิปเมนต์ จะสร้างบ้านแล้วกัน แล้วเปิดหน่อย โอ้ มาซาเซโม เองอยู่ด้านล่างครับเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้โคตร lag มากเลยนะครับ อ๋อครับยังทำไม่ได้ ยังทำอะไรไม่ได้ เซิร์ฟนี้ก็น่าจะดีนะครับ ผมไปดูเซิร์ฟเข้ามาครับ ก็เลยอยากลองเล่นครับ ตอนที่ผมไปดูครับ แม่ง 0.11 ลองมาพิมพ์เล่นๆ กลายเป็น 0. อะไรนะ กลายเป็น 0.13 ครับ เซิร์ฟนี้บัก ไหม ก็ไม่ได้ ไม้ก็หายอีก
แกให้การบ้าน
ยังครับ
ด้านหน้าแล้ว
พอเส้นนั่น
ใบอันนี้เอาใส่กระเป๋าไว้ด้วย
ดูแกด่ามาเว้ยไม่นั่นดูแกด่ามาเว้ย อันนั้นเสียงพ่อครับ พ่อทำการบ้าน การบ้านได้ไง นี่ครับ แป๊บเดียวตอนคืนแล้วนะ ซ่อนของครับ เซิร์ฟนี้โคตรแดกเลยครับไม่เล่นนะ คลิปนี้ต้อง ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย